ครับผมก็สำหรับ แนะนำตัวละครนะครับ ตัวไหนน่าปั้นไม่น่าปั้นนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนว่า ทุกตัวเนี่ยมันห้าดาวได้หมดครับ แต่ว่า สไตล์การเล่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อยู่ที่ว่า จะเน้นไปทางไหนทำ damage ไหมเน้นแท้งไหมเน้น สายเวทไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้มา บอกทีละตัวก่อนดีกว่า ผมจะเริ่มจากสายแท้งนะครับ สายแท้งเนี่ยผมจะยกมาแค่ ไม่กี่ตัวเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นสายนี้ หนึ่งจีโซเลยนะครับ จีโซเนี่ยดียังไง จีโซ มีเท่าที่เล่นมานะก็มีสะท้อน damage ดูดซับ damage แทนเพื่อนได้ แล้วรู้สึกจะมี heal อีกอันมั้งครับถ้า เนี่ยนะครับน่าจะอันนี้ เพิ่ม เอช พี สูงสุดและแชร์ความเสียหายให้กับ unit unit พันธมิตรนะครับก็คือแชร์ damage ได้สะท้อน damage ได้นะครับ อ่ะ อุ้ยตัวที่สองนะครับสายแท้ง เจ้าปีศาจ เจ้าปีศาจดียังไงเจ้าปีศาจเนี่ยก็คือหนึ่งแหละสายแท้ง ไว้ชนครับ แต่บางคนบอกว่าเอ้ยตัวนี้ damage แรงนะตัวนี้ คิวดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมมองว่าไม่ ตัวเนี้ยถ้าจะเล่นผมแนะนำเป็นแท้ง เลือดเยอะป้องกันเยอะเพราะมันมี stun หมู่ครับ วิ่งชนปุ๊บหาตัวจบแค่นั้นเองครับ ที่ผมจะเน้นนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับบอกไว้ก่อนเนาะ ตัวต่อไป หอยครับ หอยมีดียังไงหอยมีดีคือดูด ดูดมอนมารวมกัน แล้วก็ให้ตัวอื่นทำ damage นอกจากนั้นมีกิ้งชนด้วยส่วนเอฟเฟกต์นี่ผมไม่แน่ใจ เนี่ยครับไอ้ม้วนๆเนี่ย แล้วก็มีดูด ดูดมอนเข้ามา ครับ ส่วนวัวนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะสำหรับสายแท้ง ก็ตามสไตล์ครับถึก ชนได้มีตัน ทำให้ลอยได้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ ช้างช้างก็ดีช้าง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครับมีตัน เท่าที่ผมโดนแล้วผมตายบ่อยๆนะมีตัน ตือเป้ยไก่มีดียังไงตือเป้ยไก่จะดีมากถ้าอยู่ใกล้ฐานครับ เอาอาวุธมันฟาดเราเนี่ยแล้วมันก็สะบัดเข้าฐานทำให้เราโดน damage ของป้อมนะครับ ส่วนตัวอื่นผมไม่อธิบายอ่ะผมเว้นไว้ก่อนเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนักรบ นักรบเลยครับหนึ่งเนี่ย หงอคงแน่นอนครับไม่ต้องถามเลยว่ามันมีดียังไงหงอคงเนี่ย หนึ่งเลย ถ้ามันจะดีเนี่ย มันต้องเสียตังค์ <laughs> แน่นอนครับคุณต้องเสียตังค์คุณถึงจะได้มันมา ถามว่าดีไหม damage มันต้องแรงแน่นอน ของดีต้องเสียตังค์ คิดไว้อย่างนี้พอครับ ส่วนเรื่องอื่นผมไม่รู้เพราะผมสายฟรีนะ โอเค ต่อไปเขาทอง เขาทองนี่ไง damage แรงมากๆ ย้ำว่าแรงมากๆนะฮะ ส่วน ส่วน skill ก็มีโจมตีระยะไกล หายตัวได้ อ่ะ พุ่งเข้าหาศัตรูได้นะครับ แล้วก็ตีระยะไกล แล้วก็ เหยาจี เหยาจีคือตัวนี้ หรือเฮยาจีนี่แหละ ผมไม่แน่ใจ ผมอ่านไม่ออก อ่ะ เหยาจีมีดียังไง เหยา เหยาจีเนี่ยผมใช้บ่อย เหยาจีเนี่ยมี skill วิ่งเร็ว เพิ่มความเร็วให้ตัวเอง ไอ้ท่าขี่ดาบของมันนะครับ เพิ่มความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีเร็วขึ้น แน่นอนครับ skill ท่าโจมตีปกติเนี่ย skill โจมตีปกติก่อนเนาะ โจมตีปกติเนี่ยจะเป็นโจมตีระยะไกล แต่ได้ damage เป็นกายภาพ ก็คือจะตีเป็นสาม hit hit หนึ่ง hit สอง hit ที่สามเนี่ยจะปล่อยดาบสองอัน พุ่งทะลุมอนที่ยืนเรียงกันนะครับ โอเค แล้วก็มี skill หยุด โอเคครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีก ปลาก็ดีครับ ปลามี force แล้วก็มี slow นะครับ มีอะไรอีกหรอ มีมังกรอ่ะ มังกรดูด ดูดรวมกันได้ แต่เน้นถึกนิดนึงนะครับ ส่วนตีเบาไหม ผมว่าเบานะ ไอดีเก่าผมใช้ผมว่าเบานะ ไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนอีกตัวนึงที่ผมใช้ประจำก็หงอคงแมนครับ มีโคกกิ้ง เดี๋ยวอันนั้นไปสรุปทีหลังเนาะ มีโคกกิ้ง มี มี skill อะไรสักอย่าง ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวดูแป๊บนึง มีโคกกิ้ง มีอุ้ม อ่า ที่สำคัญคืออุ้ม อุ้มนี่เป็น skill หมู่นะครับ ไม่ใช่ skill เดี่ยว คือวิ่งเข้าไปอุ้มปุ๊บ แล้วไอ้จังหวะลงกระแทกเนี่ยก็คือ โดนหมด ในละแวกนั้นนะ โดนหมด โอเคครับ จอมเวท อ่า อันนี้ผมจะถนัดนิดนึง จอมเวท ก็บอนนี่คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากเนาะ หลายๆคนคนคงคงรู้จักกันมาหมดแล้วนะฮะ มีพระถัง พระถังทำอะไรได้ พระถังมี skill หยุด เอาหลักๆนะครับ ไอตัวไฮด้า ไอตัวแมลงเก้าหัวอะไรเนี่ย มี skill ตั้งป้อมครับ เรียกลูกน้องมาสี่ตัวแล้วยิงพร้อมกัน ไม่สี่ก็ห้าตัวนี่แหละผมจำไม่ได้ แล้วก็มีฉางเอ๋อ ฉางเอ๋อดีไง เดี๋ยวผมพาไปดู skill ดีกว่า ว่ามันแรงจริงหรือไม่แรงจริงยังไงนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยว่ากัน แล้วก็มีไอตัวตะขาบเนี่ยปีศาจร้อยตา พ่นพิษได้ครับ ติดเอเวอร์นอม ทำให้เลือดลดเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ลดเยอะอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ มีไอตัว เขาเงิน เขาเงินไว้ดูด แล้วก็มี skill หมู่ครับ skill โยนหิน สนับสนุนเนี่ย บอกตรงๆว่าผมไม่ถนัดเลย ผมจะขอแนะนำเป็นพัดเหล็ก ซึ่งหลายๆคนรู้แล้วว่ามันมี heal มันมี skill ตันหมู่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ใช้สายนี้เลย แมงมุม แมงมุมมี skill ดึงครับ ดีอยู่ในระดับหนึ่ง ส่วนไอ้ตัวนี้ เจ ดี ป่ะ หลีจิ้ง stun ทุกตัวของฝั่งตรงข้าม ไม่ว่าตรงไหนของ map ก็ตาม ถ้ามันสร้าง เจ ดี ปุ๊บคุณติด stun แน่นอนครับผม ส่วนกวนอิมนี่ผมผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงที่ผมมั่นใจเลยดีกว่า ส่วนที่ผมมั่นใจเนี่ย ฮีโร่ที่ผมมั่นใจอยู่ สาม ตัวหลักๆเลยนะ เพราะว่า ผมไม่เน้นแท้งนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ผมไม่เน้นแท้ง ผมไม่เน้นสนับสนุนอะไรทั้งสิ้นเลย ผมเน้น damage ล้วนๆ กับการเข้าตีบ้าน มอนของผมก็จะมี สาม ตัวนี่แหละ ช้างเอ๋อ สี่สอง เวล สี่สอง นะฮะ บอนนี่ เวล สี่สี่ แล้วก็หงอคงมารเวล สี่สาม เป็น ย้ำอีกครั้งว่าผมเน้น damage ล้วนๆนะครับ ซึ่งเวลาใครตีผมเนี่ย แน่นอนผมบางมาก แต่ว่า อย่าให้ถึงบ้านนะ แตกเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวมาลองกัน สะพานมรณะก็ได้ อีกฝั่งก็จะเป็นหลี่จิ้ง ยาวจี แล้วก็อินซีปีกทองนะครับ สี่ดาว บวกสองหมด ผม auto เลยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ช้างเอ๋อ
Then allow me to decree your fateful end.
ช้างเอ๋อ เนี่ย อ่ะผมโดน เจ ดี นะครับ skill stun ทั้ง map เนี่ย เนี่ยครับ อยู่ตรงไหนคุณก็โดน ช้างเอ๋อมี skill barrier ครับ ไอ้ skill ที่มันไปขวางหน้าเขาเนี่ย ก่อนที่มันจะไปขวางหน้าเขาเนี่ย damage มันแรงมาก ผมบอกเลย ถ้ามันโดนนะ <laughs> แต่ตอนนี้มันไม่โดนนะฮะ เนี่ยครับ ดูการปา
Vast stretches of space,
หงอคงอุ้มแล้วนะครับ ฟาดนะครับ
empty, pure, deserted.
เนี่ยครับ triple kill ง่ายเลยครับ เพราะว่าผมเน้น damage จริงๆนะฮะ ส่วนถ้าถึงบ้านเมื่อไหร่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ แป๊บเดียวครับ เนี่ย ครับ
What little joy remains in life
ตามนี้เลย ครับ นอกนั้น
will be swallowed up
คนอื่นว่าตัวไหนดีไม่ดียังไง
by death.
ผมผมไม่แน่ใจนะ มันอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่าว่า ถ้ามอน ห้าดาวเท่ากัน คุณบวกเท่ากัน ของคุณเท่ากันเนี่ย แน่นอนครับ มันไม่มีตัวไหนเด่นตัวไหนด้อยหรอก แต่ว่าคุณอาจจะแพ้ทางของอีกฝ่ายแค่นั้นเองครับ ยังไงก็ลองลองดูแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อย่างที่บอกไป ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ชมมาขนาดนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ